สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องเปรี้ยว Channel อีกแล้วเนาะค่ะเนาะเปรี้ยวขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามช่องเปรี้ยว ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะบ่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่อย่าลืมกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เปรี้ยวแน่เด้อจ้า นั่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เปรี้ยวก็จะมาพูดถึงเรื่อง พี่รินอีกครั้งหนึ่งนะคะพี่น้อง หลังจากที่เปรี้ยวเฮ็ดวิดีโอไป2คลิปนะคะเปรี้ยวก็จะมาอธิบายให้พี่น้องฟังเนาะค่ะว่าเป็นหยังเปรี้ยวจึงคิดว่า ชีวิต ในเมืองนอกมันลำบากแม่นบ่คะ เนื่องจากว่าสมัยก่อนนะคะพี่น้อง การไปมา บ่ได้สะดวกเหมือนปัจจุบันนี้นะคะ ถ้าผู้ใดที่อาศัยอยู่บ้านนอกหรือว่าชานเมืองนะคะ รถลาไปมาก็บ่ค่อยสะดวกนะคะ บางวันก็จะมีรถแค่ตอนกลางวันรอบเดียวนะคะหรือบางวันก็จะมีแค่ ช่วงเย็นหรือช่วงบ่ายหรือว่า ยิ่งเป็นวันเสาร์จังซี้นะคะหรือว่าวันขัตฤกษ์หรือว่าวันแดงนะคะรถก็จะบ่วิ่งเหมือนเคยจังซี้นะคะแล้วยิ่งเป็นลางเที่ยช่วงหน้าหนาวนะคะรถจะพังแน่อันนั้นอันนี้ขนส่งบ่สะดวกแน่ก็เลยกลายเป็นว่านี่คือความลำบากเปรียวอยากสื่อให้เห็นนะคะว่าการใช้ชีวิตในสมัยก่อนมันลำบากขนาดใด เขาต้องต่อสู้ขนาดใดจังซี้นะคะพี่น้อง แล้วอย่างเช่นนะคะถ้าเรามีบ้านนะคะการที่มีบ้านนะคะบ้านนะคะถ้ายิ่งหลังใหญ่ค่าน้ำค่าไฟก็แพงนั่นก็รวมถึงว่าค่าประกันบ้านนะคะแล้วก็จะมีค่าจิปาถะตามมาประกันชีวิตตัวเองประกันบ้าน ค่าโทรศัพท์นะคะสมัยก่อนถ้าโทรศัพท์แพงค่ะยิ่งโทรกลับเมืองไทยนะคะยิ่งแพงหนักมากเลยนาทีหนึ่งจังซี้นะคะ แล้วก็ ยุคสมัยเมื่อก่อนบ่มีสะดวกสบายเหมือนสมัยนี้เช่นอินเทอร์เน็ตนะคะบ่ได้มี Facebook ที่จะต้องโทร Messenger หาแบบบ่ต้องเสียเงินนะคะสมัยก่อนทุกสิ่งทุกอย่างใช้เงินนะคะนี่คือเพื่อสื่อให้เห็นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็อย่างเช่น บ้านค่ะถ้าบ้านเก่านะคะลมเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยหน้าหนาวพี่น้องบ่ต้องเว้าถึงหนาวคักหนาวแน่นะคะแฮ่งหน้าหนาวลมเข้าบ้านแพงบัดนี้อิหยังแพงว่าติคะ เครื่องทำความร้อนในบ้านก็จะขึ้นตามเพื่อที่จะปรับอุณหภูมิในบ้านนะคะ เพื่อที่จะให้อยู่ในอุณหภูมิที่อบอุ่น มันก็เลยเฮ็ดให้แฮ่งบ้านหลังใหญ่ก็ต้องแพงขึ้นจั่งซี้นะคะ ค่าน้ำค่าไฟ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เปรี้ยวจะสื่อให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วพี่คนนี้ที่เพิ่นจะต้องลำบากหนักมากคือในช่วงที่เพิ่นตั้งท้องค่ะพี่น้อง แล้วนะคะ การไปมาในการไปร่ำเรียนมันก็ต้องใช้เวลาในการเดินทาง เพราะบ้านเพิ่นอยู่นอกชานเมืองพี่น้อง รถลาไปมาก็บ่สะดวกนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งแฟนเพิ่นเฮ็ดงาน กว่าสิเลิกงานก็ใช้เวลาจั่งซี้นะคะ มันมีอิหยังมากมายหลากหลายนะคะ ที่เปรี้ยวจะสื่อให้ฟังเนาะค่ะเนาะ แล้วบัดนี้ ในช่วงที่แฟนเพิ่นตกงาน หรือว่าธุรกิจเป็นไปได้บ่สวยนะคะ ซวยซ้ำกรรมซัดพี่น้อง มันก็เลยหมดทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะค่ะพี่น้อง พี่น้องคะ การที่เฮาลำบากในต่างแดนนะคะ ถ้าเฮาบ่ได้มีคนช่วยเหลือเหมือนอยู่เมืองไทยนะคะ บ้านเฮาหาเก็บผักเก็บหญ้าได้สบายนะคะ อยู่นี่แนมไปทางใดโดยเฉพาะหน้าหนาว มีแต่หิมะพี่น้องเอ้ย ผักหญ้าสิไปเกิดได้จั่งใดพี่น้อง เฮาก็ต้องหาซื้อตามห้างนะคะ สมัยตะกี้อิหยังมันก็แพง อย่างที่เปียวกล่าวไปเนาะค่ะเนาะ แล้วกับผักที่ปลูก เฮาลงทุนอิหยังไป ถ้าผู้บริโภคบ่ต้องการกินนะคะ เฮาลงทุนไปก็สูญเปล่า นี่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง แล้วเฮาลำบากบ่พอ เฮามามีลูกในท้องพี่น้อง นั่นล่ะค่ะ แล้วบัดนี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดงานทั้งข้างนอกนำ ไปรับจ้างตามสวนต่างๆนะคะ แล้วก็เฮ็ดของตัวเองอยู่บ้านนะคะ เพิ่นสู้ทุกอย่างนะคะพี่น้อง แล้วสามีเพิ่นตกงาน แล้วบัดนี้เพิ่นก็อยากหางานเพื่อที่จะหาหลายทางนะคะ บ่อยากเป็นภาระเมีย แล้วก็อยากซอยเหลือเมีย ซึ่งเห็นว่าเมียตัวเองกำลังท้อง บ่อยากให้เมียลำบาก เพิ่นก็ออกหาเฮ็ดงาน แต่ในขณะเดียวกันพี่น้อง เพิ่นท้อง แล้วเพิ่นก็ขายของอยู่บ้านนะคะ แล้วสมัยก่อนมันจะมีตู้นะคะ ตู้ไว้สำหรับให้คนหยอดเงิน คืออยู่นี่ค่ะ คนสวีเดนเขาเป็นคนที่ไว้ใจกัน แล้วก็เป็นคนที่บ่โกงนะคะ ผู้ใดซื้อของหยิบของใส่ถุงไป ส่ำใดหัวผักราคาส่ำใดเขาคิดเอง เขาอาศัยความซื่อสัตย์นะคะ เปรี้ยวมาทันอยู่ค่ะในสมัยนั้น ก็จะเอาเงินหยอดไว้ ป่อนไว้ แล้วก็จะทอนเงินเอาเองนะคะ พอเลิกงาน พอถึงเวลาจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็ไปเปิดเบิ่ง อยากรู้ว่าเงินมีส่ำใดก็มานับ นับแต่ละมื้อ มื้อใดได้เงินหลาย พอได้ซื้อกับข้าวพี่น้องก็ดีใจ มื้อใดบ่มีคนมาถิ่มเงินไว้ ก็คือมันก็หมดแรงกำลังใจนะคะพี่น้อง เพิ่นก็เฮ็ดอยู่จั่งซี้ตลอดนะคะ จนเพิ่น จนอาทิตย์สุดท้ายเพิ่นสิไปคลอดลูก เพิ่นก็ลาไปคลอดลูกนะคะพี่น้อง ลาไปคลอดลูก ด้วยความที่ว่าคลอดลูกแล้วเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลี้ยงลูกไปนำพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็มาเฮ็ดงานของตัวเองอยู่บ้านนะคะ เพิ่นคลอดลูกเพิ่นหยุดพักได้อาทิตย์เดียวพี่น้อง เพิ่นก็เลี้ยงลูกไปนำ เฮ็ดงานไปนำพี่น้อง ปลูกผักไปนำ หดผักหดหญ้าในขณะที่ลูกนอนหลับพี่น้องคะ ลูกค้ามาเพิ่นก็แล่นไปต้อนรับลูกค้าจั่งซี้นะคะ คือเฮ็ดหลายทางพี่น้อง แล้วเฮ็ดผู้เดียว แล้วสามีก็ออกไปเฮ็ดงานนอกบ้าน เพื่อที่จะได้หาเงินมาหลายทางมาจุนเจือครอบครัวนะคะพี่น้องคะ เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ ในช่วงที่มัดหัวหอม เก็บผักมัด เช็คราคาของ คือเตรียมนะคะพี่น้อง เพื่อที่จะไปส่งขายตามห้างนะคะ เพื่อที่จะได้เงินมาค่ากับข้าวกับน้ำ ตีนข้างหนึ่งก็ไกวเปลูกนะแม่พี่น้อง เพื่อสิให้ลูกหลับ แล้วตัวเองก็จะได้มีเวลามาทำงานนะแม่ค่ะพี่น้องจ้า นั่นแหละค่ะ คือเปียวอยากสื่อให้เห็นนะคะว่าเขาเฮ็ดจั่งใด แล้วบาดนี้พี่น้อง เพิ่นทนบ่ได้พี่น้อง มันหลายอย่างหลายแล้วผัวก็บ่อยู่บ้าน งานลูกค้าก็เริ่มหลายขึ้น ลูกก็เริ่มใหญ่เนาะค่ะเนาะ กำลังสิให้ลูกกินนมพี่น้องเอ้ย ลูกก็กำลังดูดนมอยู่จวบจวบ กำลังสิแซ่บ ลูกค้ามาพี่น้อง เพิ่นก็ฟ้าวกระชากออกจากเอิก แล่นไปหาลูกค้า ลูกก็ฮ้องไห้แบบพี่น้อง เด็กน้อยมันหิว แล้วแม่ก็ฟ้าวแล่น ข้าวก็บ่ได้กิน พี่น้องคิดเบิ่งเอาแม่มานพี่น้อง ชีวิตการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอก ถ้าเฮาบ่มีแม่ มีพ่อ มีปู่ มีย่าซอยเบิ่งลูก คือเฮาเบิ่งเองทุกสิ่งทุกอย่าง พี่น้องคิดเอาว่ามันสิน่าอนาถใจขนาดใด เอาตีนไกวเปลูกให้ลูกหลับ ทั้งเอานมใส่ปากลูก ลูกค้าแล่นมา สิ่งที่เฮาเฮ็ดอยู่เฮาก็ปลงไว้ เอาดึงลูกออกไป พี่น้องคิดสภาพว่าอนาถขนาดใด เพิ่นทนบ่ได้ เพิ่นก็เลยยื่นคำขาดกับผัวว่า เซาไปเฮ็ดงานซะเฒ่า อยู่บ้านแล้วก็ซอยข้อยขายของ มาเฮ็ดเอาเฮาซะ สิได้น้อยได้หลาย อย่างน้อยมันก็ได้เป็นไม้เป็นมือซอยกัน เพิ่นน่ะ ความคิดของเพิ่นน่ะค่ะ สามีอยากไปเฮ็ดงาน แล้วบ่อยากให้เมียทำงาน อยากให้เมียเบิ่งแค่ลูก แต่ในขณะเดียวกันเมียก็อยากซอยแบ่งเบาภาระสามี บ่อยากเอารัดเอาเปรียบ แต่ในขณะเดียวกันก็อยากให้สามีอยู่บ้าน เพื่อที่จะเฮ็ดอาชีพของตัวเองนะคะพี่น้อง งานมันล้นมือ ไหนสิเป็นแม่บ้าน ไหนสิต้องมาดูแลบ้าน แล้วบ้านมันหลังใหญ่ สวนมันก็ใหญ่นะคะ ในเมื่อเฮาเอาเงินไปจองจำนำ เพื่อที่จะมาลงทุนกับธุรกิจเองอยู่บ้านนะคะ เฮาก็ต้องเต็มที่นะคะ การที่เปิดธุรกิจในต่างประเทศ เจ้าของธุรกิจนะคะพี่น้องจะต้องเฮ็ดงานหลายเท่าเฮาบ่สามารถจ้างผู้ใดมาได้เนื่องจากว่า ภาษีอยู่นี่แพงถ้าเฮามีพนักงานคนหนึ่งเฮาจะต้องจ่ายภาษี 75% พี่น้อง กับเงินเดือนที่เฮาได้แล้วก็ต้องให้พนักงานอีก นั่นคือเหตุผลเพิ่นต้องเริ่มสู้ด้วยตัวเองแล้วก็ต้องการให้สามีมาอยู่ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คลิปนี้เปียวขอฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะถ้าเปียวพูดพาดพิงหรือผิดสิ่งใดก็ได้อย่าถือสาเปียวด้วยค่ะเด้อเปียวก็กำลังหัดให้ พูดสื่อออกมาให้ดีที่สุดขอบพระคุณทุกท่านอีกครั้งกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังแรงใจให้เปียว ดูแลสุขภาพนะคะสวัสดีค่ะ
Like love, Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure.